แม่มาทำอะไรเนี่ย
มาหาลูกชาย พ่อค้าตาหวาน
วันนี้จะไปเล่นกีฬาที่ไหนครับเบอร์สิบห้า
วันนี้จะเล่นกีฬาเสื้อจากนอกก็ส่งมาให้
อ๋อ
ของนอกนั่นนี่ไม่ใช่ของไทยนะ
ที่ไหนครับเอามาจากไหน
เยอรมัน
เยอรมัน
นี่ไง
ไหน ใครใครส่งมาให้จากเยอรมันเลยเหรอไม่ใช่ซื้อจากอันนี้หรือเปล่า
ไม่
ไหนครับ
แม็กอินอะไร ดูที่อ่านได้ภาษาอังกฤษ
ไหนอะ
แม่อ่านไม่ค่อยเป็น มันอ่านเป็นแต่มันมองไม่เห็น
ไหนอะ เม็กซิโกครับ
เออนั่นแหละ
ใครอะว่าจะไปเล่นกีฬาใครส่งมาให้ครับ
ใช่ ไอไอ แม่เป็นแฟนคลับเม็กซิโกอเมริกัน
อ๋อนึกว่าแม่ซื้อมาจากโรงเกลือ
ไม่ใช่โรงเกลือมันยังไม่เคยไปโรงเกลือเนี่ย ยังไม่เคยเห็นเลย
อาแม่ไม่กินข้าวเหรอ
กินข้าวนี่อันนี้ แม่แม่ไม่อยากข้าวแม่เบื่อข้าวเบื่อมากๆเลยไม่รู้ เบื่อจริงๆอยากกินที่จริงอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนิดนี้เขายังทำไม่เสร็จต้องกินมาม่ารองท้องไปก่อน เมื่อเช้าก็กินข้าวกินข้าวก็กินข้าวแล้วกินยารู้สึกว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ มีฝนรู้สึกว่าตากฝนปวดหัวเลยกินยา นี่ปวดปวดเหงือกด้วยกินยาต่อกินกับกะไปกินราแม่งแล้วก็จะกินยา
อ๋ออ๋อ
ต้องเอาเราลองท้องหน่อยก็กินยาเข้าไปเดี๋ยว เดี๋ยว กลัวยามจะกัดกระเพาะจ้า วากาตะ วชิราแม่งทาเวลูเดส
แม่ แม่กลัวตายด้วยเหรอ
วอิโชอิโชทาเวลู
แม่กลัวตายด้วยเหรอ
ไม่กลัวหรอกทุกคนต้องตายทุกคนนอกจากช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เข้าใจไหมไม่เคยกลัวตาย
นั่นแหละ
แต่แม่สำหรับแม่ในตายยากเพราะแม่ไม่มีคู่
โอ้แม่โสดเหรอ
แม่โสด
แม่หลอกลวงอย่าหลอกลวงประชาชนนะครับ
แม่ไม่เคยหลอกลวงประชาชนมีแต่ประชาชนเนี่ยหลอกแม่ เข้าใจไหมวากาตะ
<laughs> นี่แหละบอกแล้วให้อย่าหลอกลวง หลอกลวง เอฟ ซี หลอกลวงแฟนคลับแล้วดิไม่ใช่
ไม่ได้หลอกลวงพูดจากใจจริงคนอื่นเขาไม่เข้าใจก็ช่างเขาเขาคิดเป็นเรื่องของเขาเราห้ามความคิดเขาไม่ได้หรอกลูก
อ๋อ
ไอ้ไอ้หน้าหวาน เข้าใจไหม
ผมก็บอกว่าให้ให้แม่กินข้าวเยอะๆจะได้ร่างกายแข็งแรงครับ
อ้าว แม่ก็แข็งแรงเมื่อเช้ากินแบนกินแบนกินน้ำน้ำอ่าน้ำแร่ กินแบนไปขวดนึงแล้วกินน้ำแร่แล้วก็เข้าไปเข้าไปห้องน้ำวันนี้ขัดห้องน้ำเหนื่อยมากเลยห้องน้ำผู้ชายแล้ววันต่อไปก็จะไปขัดห้องน้ำผู้หญิงต้องเราต้องทำอะไรเป็น step step ทำรวมกันไม่ได้เหนื่อยปวดแขน เหนื่อยมาก ทำคนเดียวค่ะมีแม่บ้านทำคนเดียวต้องตลาดเลยจ้า
ก็ดีแล้วครับแม่จะได้ออกกำลังกายครับ
แม่ออกกำลังกายแล้วแม่จะตายอยู่แล้ว แม่จะตายอยู่แล้วแม่ยูกิจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ตายหรอกครับ
ทำงานนั่นเป็น step step วันนี้ทำห้องน้ำผู้ชายเดี๋ยวอีกวันสองวันก็หายพักพักแขนแล้วก็อีกสองวันก็ไปทำผู้หญิงทีนี้โอ้โห
ผม เออ เออ
มันเหนื่อยมาก ตายวันนี้แหละ
แม่อย่าเพิ่งตายนะ
เจ้าตายคนก็ตายอะยายเอ้ยมันมีวัน มัน มันมีวัน เสียงคือดัดเสียงค่ะอ่าดัดเสียงไง ดัดเสียงคนแก่
แม่มาม่ามันอืดเต็มไอ้ถ้วยแล้ว
ก็ช่างมันมาม่าอืดยิ่งอืดยิ่งอร่อยอะลูกไม่ต้องกลัวหรอกกินได้กินได้หมดแหละขอให้ กินกินกินเพื่ออยู่เพื่อกินไม่ไม่ได้อยู่อยู่เพื่อกินนะลูก
เอา
อยู่เพื่อกิน
เอากินให้อร่อยครับ
กินมากมายไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านี่คือต้มยำมาม่า มาม่า ต้มยำ ไม่ใช่มาม่าหมูสับเขาเรียกมาม่ารสซีฟู้ด
อ่านออกหรือเปล่า
ฝาทองแม่อยากกิน
อ่านถูกหรือเปล่าครับ
มาม่าซีฟู้ดซีฟู้ดเดย์แต่ตอนเย็นก็กิน ลูกชิ้น เออลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นจังของลูกชายเราเอง
อ่ากินให้อร่อยครับกินแล้วก็ไปเล่นกีฬานะครับวันนี้ใส่ชุดกีฬามา
โอ้วันนี้เล่นไม่ไหวแล้ววันนี้แม่จะนั่งพักผ่อนแม่เมื่อยไม่เหนื่อยมือปวดแขนมากเลยขัดห้องน้ำวันนี้ขัดห้องน้ำผู้ชาย โอ้ย เราไม่ใช่เราเราเราอายุน้อยก็อย่างนี้ธรรมดาแหละ
อัน อ่าแม่กินเข้าไปโอเค
อ่าโออิชิ
วันนี้
ชื่นใจ
วันนี้แม่มากินมาเอากินมาม่าครับวันนี้
แม่กินละแม่ง ตา ซีฟู้ดเดย์ มีกุ้ง มีกุ้งมีปู มีปลาหมึก ซีฟู้ด
แม่เคี้ยวได้หรือเปล่าล่ะ
กินไม่ได้ไม่กินไม่ได้ก็กลืนสิลูกกลืนเอา อืม อร่อยอร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อยจ้ะ ง่ายๆกินง่ายๆอย่าไปกินยากมันทำให้ชีวิตง่ายๆมันก็ง่ายก็ทำชีวิตยากมันก็ยากอะลูก
อ๋อ
เข้าใจไหม
อันนี้เป็นเป็นคติประจำใจแม่นะครับ
ใช่
แม่
ทำตัวกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมันก็ง่ายไปหมดเดี๋ยวชีวิตเราก็ราบรื่นถ้าทำให้ชีวิตยากๆมันก็จะยากทุกสิ่งทุกอย่างมันจะยาก มันจะมีอุปสรรคถ้าทำยากอ่ะ
โอเค
ถ้าง่ายๆมันจะไม่มีอุปสรรคเข้าใจไหม
โอเค
ก็มันก็เหมือนเนี่ยทุกวันเนี่ยเรา ขายลูกชิ้นจังมีคนเหมาทำบุญทำบุญเราแสดงว่าเรามีบุญต่อร่วมกันจึงมาทำบุญกันได้เข้าใจไหม
โอเคอ่ะแม่กินให้อร่อยนะครับ
นั่นแหละ อืม
เดี๋ยวผมจะจัดร้านแล้วนะครับ
อืม จัดเลย จัดเลย รีบจัดรีบขายรีบกลับบ้านได้พักผ่อน
โอเคครับ
เข้าใจไหม
ครับ
โอเค ทำเลย นั่งละเหนื่อย นั่งละนั่งละ